พี่ชัย
อ้อมกับพี่พัฒน์เป็นตัวแทนของพนักงานทุกคนนะคะ ที่จะบอกถึงความรู้สึกและก็สอบถามความรู้สึกของพนักงานทุกๆคนในโรงแรม เริ่มต้นจากพี่ดาก่อนแล้วกันจากในครัวของเรา
อ่าฮะ โอเค ค่ะเชิญ
พี่ดาพี่ดาพี่ดาสวัสดีค่ะพี่
สาวสุดสวยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ดาพูดพูดอะไรนิดนึงถึงพี่ชัยหน่อยค่ะพี่ชัยจะไม่อยู่กับเราแล้ว
อืมก็ไม่ไม่พูดไม่ค่อยเก่งเนาะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรก็ขอให้คุณชัยโชคดีถ้าคุณชัยไปได้งานใหม่ก็ขอให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ จ้ะขอบคุณนะคะพี่ดา
อันนี้เกิดอาการอายนิดๆนะคะ ปกตินี้จะพูดมากกว่านี้
เชฟเต๋อค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเชฟเต๋อค่ะตามมาเลยค่ะ
แล้วก็
เชฟเต๋อค่ะ
เชฟเต๋อนะคะ
เชฟเต๋อพูดอะไรนิดนึงถึงพี่ชัยหน่อยค่ะ
พูดถึงคุณชัยเหรอครับ
ใช่พี่ชัยก็จะไม่อยู่กับเราแล้ว
เออก็ ก็น่าเสียดายนะ เขาก็เป็นคนเอ่อ อ่อนน้อมถ่อมตนน่ะ แล้วก็เป็นคนน่ารัก
เชฟไม่ต้องอายเชฟพูดไปเลย
ไม่อายหรอกครับ เขาเป็นคนน่ารัก เป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดี
อะไรดีอีกคะ
แต่จะสัมพันธ์กับมนุษย์ดีหรือเปล่านี้อันนี้ไม่รู้ คือผมก็โอเคอะรักเขาเหมือนน้อง ถ้ามีโอกาสก็อาจจะร่วมงานอีกก็ได้
เนาะ
อนาคตนะครับ
ขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะเชฟเต๋อ
แม่พรแม่พรอยู่ไหนคะแม่พรแม่พรมานี่
อ้าว
ตามเลยค่ะตามกล้องตามเลยค่ะแม่พรค่ะ
เชิญทางนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นในครัวนะคะ
อ่า พี่ชัยจะไม่อยู่กับเราแล้วพูดถึงพี่ชัยนิดนึง
จ้า ก็สำหรับป้า ป้าก็ไม่มีอะไรนะคะ คุณชัย ขอก็ยังไงดีอ่ะป้าก็พูดไม่เป็นนะเนาะ ระยะเวลาสองปีที่เราอยู่กันมา ก็คุณชัยก็ ให้สิ่งดีๆกับป้าจากที่ป้าเต้นอะไรไม่เป็นเลย ก็คุณชัยก็ให้ป้าเต้นได้อะนะ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญค่ะ
ค่ะก็คือว่าก็ขอให้คุณชัยเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานประสบความสำเร็จทุกอย่างในชีวิตนะคะ คิดอะไรทำอะไรก็ขอให้สมความปรารถนา ก็ขอให้มีแฟนหล่อๆนะคะ
หล่ออยู่แล้วแฟนเขาอะแฟนเขาหล่ออยู่แล้ว
ค่ะ คิดให้ไกลไปให้ถึงก็แล้วกันนะคะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไปเลยไปหาพี่ต้อยกัน
อ่าไปหาพี่ต้อยสุดสวยนะคะ
พัชรินบุญนก
อันนี้ก็จะมีไมค์ส่วนตัวนะคะต้องไม่ใช้ของคนอื่น
ฉันของฉันต้องใหญ่กว่า อันนี้ไม่ชอบใช่ไหมเธอ
อ่ะพี่ต้อยพูดถึงพี่ชัยเร็ว
เออไปโชคดีนะ
อ่า
เจอกันอย่าลืมทักทายกันนะ สุขภาพแข็งแรง การงานรุ่งเรืองขอให้รวยๆรวยๆด้วยนะ รักเธอนะจ๊ะพี่ชัยจ๋า จุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณค่ะ พี่พันธุ์กำลังทำกับข้าวอยู่เลยค่ะพี่ชัย พี่พันธุ์ ฮะ เอาพี่พันธุ์ยังไม่เคยเห็นพี่ชัยเหรอ
ไม่รู้จักไม่รู้จักพี่ชัยไม่เป็นไร
ไม่รู้จัก
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เราไปหาพี่แจ้งกัน
โอเคไม่เป็นไร แจกมาแม่พี่แจกมาแม่ พี่แจกมานี่เร็วมานี่ พี่แจ้งค่ะอวยพรพี่ชัยนิดนึงพี่ชัยจะไปแล้ว
พี่แจ้งพี่ชัยจะไปแล้วอ่ะ
พี่ชัยจะไปแล้ว
บอกพี่ชัยบอกภาษาอีสานบอกภาษาอีสานบ้านเฮาแหละ
ขออวยพรให้คุณชัย ไปเจริญในหน้าที่การงานนะครับเด้อ เออ ขอให้ใหญ่ๆขึ้นไปเรื่อยๆเออ
อีหยังใหญ่ๆอีหยังใหญ่
ตำแหน่งหน้าที่ใหญ่ๆขึ้นไป
ๆเออทุกอย่างใหญ่ๆทุกอย่างใหญ่ๆนะคะพี่ชัย ขอบคุณค่ะ
ไปเสร็จ
ครับก็คือว่าถ้าเกิดพี่ ไปได้ที่ดีกว่านี้ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ด้วยครับ ก็ ขอบคุณกับสิ่ง ที่พี่มอบให้หลาย ๆ อย่าง ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ตอนนี้มาถึง dining room นะคะป้าเล็กสุดสวย พูดถึงพี่ชัย เพราะว่าวัน
พี่ชัยที่อยู่กับเรานะคะก็เลยเนี่ยก็จะมีความ
คุณชัยเป็นคนน่ารัก มาก ค่ะแล้วก็ การทำงานของคุณชัยก็ perfect พึ่งอะไรได้ทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเลยเวลาเรามีปัญหาคุณชัยเป็นคนดีมากๆเลยค่ะไม่ว่าคุณชัยจะอยู่ตรงไหนคุณชัยก็มีแต่ความก้าวหน้าแน่นอนชัวร์
ดีกับน้ำไปไหนก็ไปไม่
ถูกต้องค่ะ
ขอบคุณค่ะป้าเล็ก
ป้าแอบจ๋า
ป้าแอบป้าแอบขำก่อนเลยเลย
พี่ชัยนิดนึงค่ะ
คุณชาย โชคดีนะคะ ขอให้ไฟ มีแต่ความเจริญเจริญคุณชายอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรักคุณชายเป็นคนดีมากเลย นะจ๊ะ ขอให้โชคดีนะ
ขอบคุณค่ะ
แหม
ไม่มา
ยัง
เข้าเข้าบ่ายข้างในมีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่
เอา
ให้สัมภาษณ์
เอาหมดเลย
อาจจะไม่หล่ออาจจะขี้เหร่นิด
นี่รวมตัวกันคนรวมตัวกันไปใช่ไหม
ใหญ่แต่
ๆอ่าอ่า
ใหญ่ยังเลย
อวยพรพี่ชัยค่ะอวยพรพี่ชัย
ไม่ว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่
อ่าเริ่มต้นจากคุณพี่ชัยมา
ก็ไอ้ได้ทำงานกับพี่สวัสดิ์มาก็ รู้สึกมีความสุขเวลา อยู่ด้วยกันมันเหมือนพี่น้องกันนะครับยังไงจากไปแล้วก็ ให้ พบแต่ความเจริญก้าวหน้า มีมีความ happy happy แล้วก็ให้ได้ แฟนหล่อๆโอเคครับลูกน้องมีอะไรจะพูดไหม
อ่ะน้องๆเลยพูดถึงพี่ชัยไหมคะ
จะพูดไหมคะ
น้องโบ๊ทน้อง
รวมรวมๆกันเลย รวมรวมๆกันทีเดียวเลย
อันนี้อ่ะ มิ้วมิ้วพูด
เอาคนละ
อ่ะจับจับ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งจับก่อนจับคนก่อน
นี่นี่นี่ขนาดไม่เราเกลียดเกลียด
ไม่ได้พูดอะไรครับ
เห็นไหมเห็นไหมแล้วตกใจเลย
ดีสุดแล้ว
ขอบคุณนะคะ
พูดเหมือนดาราเลยเนาะ
โบ๊ทพูดดิ
น้องบอสมีอะไรจะพูดถึงพี่ชัยไหม
ขอให้พี่ชัย
โอ้โหเหมือน
อยู่ที่ไหนก็มีแต่ความสุขนะครับ พวกเราก็รักพี่ชัยตลอดครับ
ส่วนต้มส่วนต้ม
พี่หน่อคะพี่หน่อมีอะไรจะพูดถึงพี่ชัยไหมคะ
เขินไม่
โชคดีมีแรงครับ
โชคดีมีแรง
มีแรงอะไรล่ะ
แรงทำงาน
หน้ามองกล้อง
อ๋อ
โอเคขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
พูดถึงพี่ชัยนิดนึงค่ะพี่เกียรติมองกล้องค่ะพี่เกียรติค่ะ
ขอให้ชัยมันมีความสุขกับที่ทำงานใหม่กันแล้วกัน แล้วก็ให้มีเด็กอยู่ในโอวาทเยอะๆนะ
เด็กเขาเยอะเหมือนกันนะ
ขอให้มีความสุขมากๆ ถ้ามีอะไรข่าวดีอะไรโทรมาบอกพี่เกียรติด้วย
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่พี่อ้อยไปไหนหมดนะขึ้นปอ
พี่อ้อยอยู่นี่
พี่อ้อยพี่อ้อย
สวยค่ะพี่อ้อยค่ะพี่อ้อยอย่ามานั่งหลบอะไรอยู่ตรงนี้
ต่องเลยมาต่องพี่
กำลังสวยข้าวเหนียวค่ะกำลังสวยข้าวเหนียว
ใส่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 
บอกถึงพี่ชัยเลยค่ะ
เอ้ยหลักฐานอยู่บนนี้
ใช่เหรอ โอ้ยชัยน่ารัก
บอกว่าบอกภาษาอีสานบ้านเฮา
เออใส่เป็นคนหนาฮักเวลากลับบ้านก็ต้องขับรถให้เพื่อนร่วมงานกลับน้ำไปลงฟิวเจอร์ค่ะ ไปอยู่ในเมืองน่ะอย่าลืมอันคนรอบนอกเด้อจากพี่อ้อยคิดฮอดหลายสุดใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ